เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกับพบกันกับ Grounded เกรดดาวนะครับก็ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ เรามาหาทางออกจากถ้ำมดกันต่อนะครับทุกคนตรงนี้มีที่นอนให้ด้วยเราจะลองนอนดูดีไหมมีข้าวกล่องถ้าผมนอนในนี้มันจะบูดป่าวะ แต่เลือดก็เต็มนะไม่รู้จะนอนทำไมเหมือนกัน นอนทำไมวะ นั่นสิเฮ้ย มีข้าวกล่องให้อีกกล่องนึงเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับมันไม่น่าจะบูดเอาไว้คือบางอย่างมาพอมันเจอแล้วมันก็จะแบบว่าเสียไปโดยปริยายนะครับเหมือนกับ นับถอยหลังคูลดาวการเสียเอาของฝากไว้ในนี้ได้ไหมไม่ได้ <laughs> โอ้อะไรวะมันเป็น store เหมือนกันทำไมฝากไม่ได้เนี่ยให้ตายเถอะอ่ะลองเก็บไว้แล้วกันนะเผื่อไม่เสีย แบบไม่ได้เอาออกมาจาก store ไม่รู้เหมือนกันครับเสียก็ช่างมันไปลุยต่อดีกว่าแถวนี้มีอะไรซ่อนอยู่ไหมไม่มี นี่ไงทางนี้ ตามสายไฟไปครับ โอ้ทำไมมันต้องมีทางแยกอะไรหลายทางเหลือเกิน <laughs> ทางเดียวก็คือแบบไปไม่หมดแล้ว ไอ้ฝั่งขวาตะกี้น่าจะเป็นทางออกนะผมเดา มันดูเหมือนทางออกมากอันนี้อะไรวะเนี่ย มันจะอ้อมกลับไปทางเดิมแน่เลยทางแม่งโคตรวกวนแล้วไม่มี minimap ให้เราดูด้วยไง แล้วมาให้คนหลงทิศหลงทางเก่งอย่างผมเดาเอาอย่างนี้ก็หลงสิครับจะเหลืออะไร ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย เดินผ่านก้อนหินมาได้ไงวะ มีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย อันนี้ใช่ทางออกหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้เรามาแล้วหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ มีแสงไฟ ลงมาจากตรงนี้อย่างนั้นหรือ อันนี้มันฮอตเอ้ย อย่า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  อย่านะอย่านะ ตีมาเหรอขอตีคืนบ้าง คือเราบล็อกรอให้มันตีก็ไม่ได้นะเพราะว่า stamina มันไม่ฟื้นครับ <laughs> มันก็เลยต้องแบบเราจะรอบล็อกแล้วตีสวนเนี่ยมันตีไม่ได้ไง มันเลยเหมือนแบบต้องแลกเลือดอย่างเงี้ยโคตรเซ็งเลย เฮ้ย โอ้โหโดนท่านี้เดียวตายอะไรวะมันติดขี้เหรองงเดี๋ยวตายเดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบา งงจริงๆเลยครับอันนี้ ไปตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับแลบนี้สำรวจหมดแล้วครับเข้าไปข้างในก็เป็นที่พักนะที่นอน แล้วก็ทางซ้ายน่าจะเป็นทางที่เรามา ไปทางขวาครับ อันนี้น่าจะเป็นทางออกนะหรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่ว่ะเจออีกแลบหนึ่งครับ แลบนี้เราเข้าหรือยังวะ เหมือนจะเข้าแล้วปะ ที่เข้าจากตรงที่เราเอาระเบิดไปวาง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี้ ไปเก็บของ แล้วก็มีทางให้ทะลุลงมาข้างล่างตรงนี้ หรือเปล่า เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้มา อันนี้คนละอันกัน อ๋อเราทะลุไปข้างบนแต่ว่าเรายังไม่ได้มาตรงนี้โอเค ลงมาข้างล่างอุ้ย อยู่กันอย่างเยอะเลย มดทหารครับเมื่อไหร่เขาจะเลิกทำ เมื่อไหร่เขาจะแก้บั๊กอันนี้สักทีไปเนี่ยแบบว่าของเต็มแล้วเปลี่ยนของไม่ได้เนี่ย เซ็งสุดเลยเนี่ย โอ้เจอตัวนี้ที่มันติดบั๊กอยู่ เหมือนมันไม่เดิน เหมือนมันเดินไม่ได้ มันติดดินโอ้โหโคตรเยอะเลยมดทหารตรงนี้ กี่ตัววะเนี่ย 3-4 ตัวเลยเนี่ย โอ้โหไม่ไหวว่ะเดี๋ยว วิ่งก่อน ชวกเอาให้ ต้องถอยมาก่อนครับต้องเว้นระยะห่างมารี stamina เฮ้ยเหมือนมันติดดินกันนะเนี่ยพวกนี้ โอ้โหเดี๋ยวก็เป็นพวกติดดินครับ <laughs> เป็นพวกไม่ใช้ชีวิตหรูหรามา คือหอกมันเบาครับแต่มันทิ่มได้หลายทีเพราะว่ามันไม่ค่อยเปลือง stamina ไอตัวนี้จะตายแล้วชื่ออ่ะเขาให้ อีกตัวหนึ่งทนเอาหน่อยนะครับต้องสู้มืดๆ <laughs> ไม่งั้นไม่มีโล่ถือ ไอตัวนี้ โอ้โหนี่ถ้าผมใส่ธนูเปลี่ยนไปใส่ธนูได้นี่คือสบายเลยเนี่ย เพราะว่ามันเดินไม่ได้ อุ้ย ตีไม่ได้ นี่แน่นี่แน่ขอบคุณครับมีเยอะแต่ติดบั๊กสินะตรงนี้ข้างบนมีวิทยาศาสตร์ตรงนู้นก็มีอีกหนึ่งตัวก็อันนี้ยิงให้หมดไปเลยกันครับ นี่แน่ นี่แน่โอ้โหธนูขั้น3ยิงกี่ดอกเลย ยิง5ดอกถึงจะตายครับมดทหารนี่ผมใส่ skill ยิงธนูด้วยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมใส่นี้ดีกว่าวะเอาธนูออกครับไม่ยิงใส่อะไรวะนี่ไงตีมดแรงขึ้น แล้วก็ป้องกัน ทำไมผมไม่ใส่แต่แรกวะเนี่ยโอ้โหมันลุยถ้ำมด ทั้งทีหอกจะพังแล้วโอ้โห เป็นอะไรที่ โคตรเปลืองส่องไฟให้หน่อยครับ เปิดประตูตรงนี้ เปิดได้หรือไม่โอ้เปิดได้ครับเรียบร้อยเข้าไปทางนี้เลยเหรออ๋อประตูใหญ่นี่ไง ใหญ่จริงโคตรใหญ่ อ้าว เปิดประตูชั้นนอกแต่ว่าก็ยังมี กระจกอยู่ข้างในอีกต้องเอาระเบิดปาใส่เข้าไปโอเค เขามีระเบิดให้เรา หนึ่งอันแล้วก็นี่แน่เฮ้ยอยากกระเด็นออกมาไกล ตุ้มเรียบร้อยนี่เป็นอะไรที่โคตรแจ่มอ๋อเฮ้ยนี่ไฟคืออะไรฉุกเฉินที่กี่หลอยที่มันระเบิดหรือว่ามันหมุนนี้อยู่แล้ววะตอนแรกเหมือนมันไม่ติ้วๆแบบนี้นะเฮ้ย ปิดระบบ นี่แน่ เปิดระบบเอ้ย โอ้โหมอนเดี๋ยวบอสเหรอ ถามจริง โอ้โหไม่พร้อมเลยครับบอกตรง ไม่พร้อมเลยอุ้ยโอ้โห เติมเลือดแป๊บกดผิด แบบนึงหลบหลังเสาได้ด้วยไหม อุ้ยมีท่าสายฟ้าแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้โหดูมันยิงนี่แน่ นี่แน่ ตีเราวิ่งก่อนครับตีเราวิ่งก่อน ไอตัวเล็ก โอ้โหเบื่อ stamina จริง <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่าได้หรือไม่ มาบาบาเลียน <laughs> ลิ้นพันกันหมดแล้ว มาเด้ รอมันยิงก่อน นี่นะ อย่าตีให้ stamina หมดครับเดี๋ยวไม่มีไว้วิ่งหนี ท่าอะไรเนี่ยอุ้ยเรียกมอนมาเพิ่ม โอ้โอ้โอ้ โหเดี๋ยว โอ้โหท่าอะไรวะเนี่ยโคตรแรงเลย โอ้ โอ้ต้องหลบเสา <laughs> เดี๋ยวนะ โคตรเถื่อนเลยว่ะผมขี้เกียจไปเริ่มไกลว่ะเอาใหม่โหลดใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรใครมันจะไปคาดคิดครับว่าจะเจอบอสผมว่าผมใช้ธนูสู้ดีกว่าว่ะ น่าจะแจ่มคือเข้าไปตีใกล้แม่งโคตรลำบากเลยครับตะกี้เราออกมาแล้วก็ไปแยกขวาโอเคเดี๋ยวค่อยเคลียร์บอส โอ้ไม่คาดคิดว่าจะเจอบอสครับอยู่ดีก็เจอบอสเฉยอะไรครับเนี่ยตะกี้เราไปทางขวาใช่หรือไม่ น่าจะใช่ขวารัวๆโอ้อย่างนี้นี่เองที่เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี ไม่ตายเถอะ นี่ไงเจอแล้วครับ อยู่ไม่ไกลเอ้ยเดี๋ยวนะทางนี้แหละ เพราะว่าทางนี้เรายังไม่ได้มา เป็นแค่ทางผ่าน มาสู่ประตูชั้นใหญ่ข้างในอีกทีหนึ่ง มันจะมีมดอยู่ตรงนี้นะครับมดทหารผู้ติดบั๊กทนมืดเอาหน่อยนะแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะบั๊กหรือไม่ อุ้ยมันไม่บั๊กอะรอบเนี้ย โอ้โห มากันเต็มเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ แล้วตีโคตรแรงเลยครับแป๊บนึง ขอพักก่อน เฮ้ยตายเนี่ย นี่แน่หิวเลือดก่อน ตามเก่งนะเราอะ ธนูยิงเหรอ ยิงทิ้งระยะ จุกนี้แหละกระโดดได้อะเราอะฮะ มาเลยอยู่ตรงไหนนี่แน่ จะตายแล้วนะจะตายแล้วนะ เฮ้ยหลบได้เฉยโอ้โหโคตรแมทริก นี่แน่เจาะหน้า ตายไปแล้วหนึ่งตัว มาเลย อีกตัวหนึ่ง ทิ้งเพื่อนนี่หว่า ปล่อยเพื่อนมาตัวเดียว มา นี่แน่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ นี่แน่สองตัวนี่หว่า เฮ้ยอย่าบอกว่าบั๊กเดินไม่ได้ใช่ไหม อ้าวสมเมื่อไหร่ นี่แน่ ไอตัวนู้นบั๊กครับไอ ตัวนู้นเดินไม่ได้ขาติดดินอยู่ เฮ้ยเดินได้แล้วเหรอโอ้โห นี่แน่ โอเคอยู่ ได้เวลาลุยบอสนะ เปิดประตูใหญ่ พร้อมกับระเบิดปาไปครับนี่แน่ เตรียมพร้อมลุยถ้าผมไปฆ่าลูกน้องมันน่าจะไม่เรียกเพิ่มหรือเปล่า มา หุ่นรักษาความปลอดภัยเจ้าตัวนี้ครับนี่ยิงก่อนได้เปรียบ โอ้โหยิงแทบไม่เข้าเลยทุกคน เอาเด้ มาเด้ เดี๋ยวเติมตามิน่าแป๊บ เฮ้ยเอาเดินไม่ได้เฉยอะไรวะเนี่ย นี่นะสวัสดีครับ เฮ้ยยิงไม่โดนเฉย ยิงไปไหนเพื่อนเราอยู่นี่ วิ่งเก็บลูกธนูแป๊บหนึ่งครับ นี่นะ มาเลยมาเลย นี่นะ นี่นะเฮ้ย ลูกธนูหมด เฮ้ยไม่ใช่สตามิน่าหมด รู้ว่าต้องกระโดดหลบว่ะ ถ้าต้องใช้โล่บล็อกยิงก็ต้องใช้หอกสู้ครับ อ่ะลองใหม่ มาเลย โอ้โหแต่ว่าหอกตีไม่เข้าเลยครับ อุ้ยเดี๋ยวนะตีแรงจังเลย ตะกี้ตัวลูกน้องตีไม่เหรอวะโอ้มันปาไปไหนอีกวะเนี่ย อ๋อ อะไรครับเนี่ยผมเล็งลงพื้นทำไมมันปาไปไหนวะ เสียไปสองอันงงเลยครับอันนี้ งงจริง โอ้โหแล้วมันตีกันแรงเหลือเกินวะ มันตีกันแรงเหลือเกิน เฮ้ยผมโดนท่าอะไรวะเนี่ยผมเอาสมูทตี้มากินเหนื่อย มา ไม่โดนไม่โดน ขอเติมตามิน่าก่อน1 2 3 4 5ลดครึ่งหลอด <laughs> ตีไม่เข้าเลยเฉพาะคุณ โอ้โห มันถึกจริง มันถึกจริงอะไรจริง โอ้ มันถึกเรือวุธกูกระจอกวะเนี่ย มาดิไปหวด มันไม่ไหวแล้ว อุ้ยโดนเฉยเลยตะกี้ หลบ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  เฮ้ยท่านี้มาแล้ว ท่าเลเซอร์ อ๋อหรือว่า เฮ้ยไม่ได้ว่ะโดน มันหลบตรงไหนได้วะเนี่ยต้องกระโดดว่ะผมว่านะนี่ไงชัวร์เลย ชัวร์เลยมันให้กระโดดหลบ โอ้ ลูกเล่นเยอะนะแพรวๆนะเราอะ ให้กระโดดหลบก็ไม่บอก เฮ้ยโอ้เดี๋ยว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  ให้ตายเถอะ อีกแล้วอ่ะ อีกแล้วอ่ะเราอ่ะ ขยันใช้เนี่ยใช้เก่งนะท่าเนี้ย นี่แน่ตายไปหนึ่งตัว เฮ้ยเดี๋ยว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  อย่าอย่าอย่า มันยังไงวะเราอะฮะ เติมเลือดก่อน หมดแล้วเลือดกูเนี่ย ตามีหน้าก็ไม่ขึ้น พันแผลแป๊บ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเราอะท่านี้อีกแล้วเหรอ คราวนี้กูหลบเป็นแล้วคราวนี้ไม่ได้แหลกบอกเลย อย่ากระตุกครับ โอ้โหตามีหน้า มา ตามีหน้าขึ้นเร็วๆหน่อยครับ อุ๊โดนแล้ววะเนี่ย นี่แน่ครึ่งหลอดเองเหรอตีตั้งนาน อุ้ย มันผ่ามวยหมด โอ้โห ผมหลบไม่ได้ครับแบบนี้ โอ้โห <laughs> ทั้งผ่าจากตรงนั้นผ่าจากตรงนี้อะไรวะเนี่ยไอ้ท่าผ่านี่ไม่รู้จะหลบไงเลยครับ โอเค รอบที่4อันนี้ไม่ได้ตีมดแล้วไม่จำเป็นใส่เป็นบาบาเลียนกับอันนี้ด้วยกันกับธนู มา นี่ยิงก่อนได้เปรียบ นี่ ยิงไปครับ นี่ตัวเล็กแล้วก็ยิงโอ้ตัวเล็กยิงไม่เข้าเลยว่ะ ตัวใหญ่ก็ยิงไม่เข้า นี่ มาเลย แรกๆยังง่ายอยู่ครับนี่ ยิงแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนี่ยิงแบบจ่อหน้า นี่ยิงแบบจ่อหน้า โอ้โห มันโคตรลีลา นี่ stamina หมด เติม stamina แป๊บ อะไรท่านี้เหรอ ไม่กลัวแล้วเว้ยท่านี้ ทำไมมันเยอะจังวะ ทำไมลูกน้องมันเยอะจังเฮ้ย มันเกะกะเนี่ย มันตี <laughs> มันน่าจะตีโดนกันเองบ้างนะ โอ้โหจะตายแล้วครับ ผมนะไม่ใช่มัน ผมเนี่ยจะตายแล้ว ขออย่าใช้ท่าช็อตได้ไหมมันหลบไม่ได้ ไม่รู้ว่าหลบไง อย่าตีอย่าตี โอ้ตามีหน้าหมด ยิงเพลินไม่ได้เลย ยังไม่ครึ่งหลอดเลยครับ มันน่าจะสกัดท่านี้ได้ว่ะแบบตอนมันกำลังจะปักเนี่ย เราไปตีแล้วมันก็แบบหยุดใช้ตามีหน้าหมดอีกแล้ว รอเติมตามีหน้าแป๊บ ลูกน้องนี่โคตรเยอะ เยอะจนเล็งไม่ถูกแล้ว เก็บลูกธนูก่อน พันแผลแป๊บหนึ่ง นี่นะอุ้ยโอ้โห วิ่งผ่านเลเซอร์เฉย โอ้โหมันใช้ท่านี้แล้ว โอ้ห้ามเข้าใกล้เสาเหรอวะอุ้ยมันช็อตตลอดเลยอะ โอ้โหเสานี้ตีได้ไหมเนี่ย โอเคธนูไม่ยิงละเป็น hyper stamina ดีกว่าแล้วก็เอา barbarian ไปทุบครับ ผมว่าดีสุดแล้วอันเนี้ย น่าจะมีของกินแบบเติม stamina มากเลยนะแบบกดใช้ ไม่มีโอเค หอกไม่ใช้ครับ มารอบนี้รอบประมาณรอบที่6 <laughs> ประมาณรอบที่6นี่ ขอก่อนหนึ่งกระบวนท่า มา ถ้ามีของกินเติม stamina นี่มันน่าจะง่ายขึ้นเยอะนะ ขอเคลียร์ โอ้โหเข้าไปตีลูกน้องก็โดนสวน stamina ไม่เติม ไป ถอยมาถอยมา มาเลย ลูกกระจอกตายไปแล้ว เดี๋ยวมันก็เรียกมาใหม่ นี่แน่ เฮ้ยโดดหลบก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โจะโชะ เติมเลือดแป๊บ โอ้โหลูกน้องขั้นสอง เฮ้ยลูกน้องขั้นสองมันใช้ท่าช็อตได้ด้วยครับ ตีมันก่อนนี่แน่ล่วงไปซะ นี่ สู้ลูกน้องก็เหนื่อย สู้ลูกน้องก็เหนื่อยแล้ว กระโดดหวดได้ด้วย นี่แน่ นี่แน่ หวดรัวๆ เลเซอร์ โอ้โหยังจะจุกหลบอีก ตามิน่าก็ไม่ค่อยจะขึ้น นี่ตามิน่าไม่ขึ้นอีกแล้วว่ะ โอ้โหทะลุผ่านตัวเราไปเฉย นี่แน่ร่วงไป ย้ายมันมีลูกน้องเยอะครับ เติมเลือดแป๊บ นี่ไง โอ้โหต้องอยู่แบบชิดเสากลางเลยทุกคนถึงจะไม่โดนเนี่ย ไอ้ท่าเลเซอร์ เนี่ยอยู่ติดขอบนี่นะครับ อุ้ยโอ้โหโดนช็อตว่ะ ออกไปไม่ได้เลย มา เป็นเลเซอร์สินะ โอ้ไปเปิดโอกาสให้เข้าไปตีเลยนะ มันใช้ท่านี้อีกแล้ว มันจะตายแล้วครับทุกคน มาดิ มาดิ มาดิตามิน่าเติมเร็วๆหน่อย เติมเร็วๆหน่อย นี่แน่ เรียบร้อยได้มา 1,000 ได้ Manager Keycard มาเรียบร้อยครับทุกคน ผู้จัดการ นี้เราเปิดได้ทุกประตูแล้วหรือเปล่านี่ไง สแกนได้โอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่สุดยอด สู้อยู่โคตรนานจริงๆผมว่าถ้าเอากระบองมิ้นมาน่าจะดีกว่านี้นะไม่รู้เหมือนกันว่ะไม่รู้ว่าบอสมันมีติดมือหรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะถ้ามีติดมือก็น่าจะสู้ง่ายกว่านี้ แต่ว่าถ้าไม่มีติดมือก็อันนี้ก็น่าจะดีนะครับเพราะมันตีเร็ว แต่ตอนนี้หิวข้าวโคตรๆ จัดเข้ากล่องไปเลยแล้วกัน ก่อนที่มันจะเน่า กินไปเกือบเต็มสุดยอดครับ โอเค ในที่สุดเราก็ผ่านครับกว่าจะจับทางได้ ก็ยากประมาณหนึ่งนะครับแต่ผมว่าบอสแมงมุมยากกว่านะ จากที่ผมเตรียมตัวไปหาบอสแมงมุมเนี่ยคือบอกเลยว่าอันนี้ยังใช้สมูทตี้แค่5อัน นะครับ เป็นสมูทตี้แบบพิเศษซะด้วย จริงๆหลักๆมันก็ไม่มีอะไรครับถ้าเลเซอร์ก็กระโดดหลบเอาแล้วก็พยายามเคลียร์ลูกน้องอย่าให้มันมีเยอะเกินไป เพราะไม่งั้นมันจะเกะกะนะ แล้วก็เลี้ยง stamina ไว้พอเต็มก็เข้าไปตีสักชุดหนึ่งครับ แล้วก็เวลามันใช้ท่าสายฟ้าที่แบบช็อต ใช้อันนี้ช็อตอะเราต้องอยู่แบบ อยู่ติดขอบนี่เลยครับ ถึงจะไม่โดนนะไม่งั้นก็เรียบร้อย แล้วก็บล็อกไม่ได้นะครับลองใช้โล่บล็อกแล้วโดนเท่าเดิมเลยไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นมา ผ่านแล้วครับ ดูช่องนี้ต้องทำใจนิดนึงนะครับ หลายรอบถึงจะผ่าน <laughs> ช่องอื่นอาจจะเซียนช่องนี้ก็เซียนกันครับแต่ว่าเป็นโป๊ยเซียนนะเป็นยาดมตาโป๊ยเซียนนี่ได้มาอุ๊ย ได้ระเบิดมาอีกแล้ว เก็บให้หมดเดี๋ยวนะอุตส่าห์เปิด Assist Manager เข้ามาแบบนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ นั่น Manager Card มาดูห้องนี้สิ มีอะไรหรือไม่ เฮ้ยผมดูแมปใหญ่ก่อน อ๋อยังมี Missing Block Chip อันนี้อยู่ Missing Block Chip ตรงนี้ก็ยังมีนะนี่ไง เย้ สำเร็จ quest ไปหนึ่ง quest เดี๋ยวกลับไปหา มิสเตอร์เบิร์ก อันนี้มันฝีมือคุณมิสเตอร์เบิร์กแน่ๆเลยเนี่ยเฮ้ย สร้างลูกน้องมา ให้เรายากลำบาก เฮ้ย สูญเสียการควบคุมไปอย่างนั้นหรือ ขึ้นมา อันนี้น่าจะเป็นแลบที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วครับ แพทเนี้ย นะแลบของรังมดดำเนี่ย กว้างแล้วก็ใหญ่ที่สุดแล้วแลบใต้น้ำยังไม่กว้างแล้วก็ใหญ่เท่านี้เลยนะ อันนี้คือแบบ กว้างแล้วเป็นเขาวงกต งงโคตรๆเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาอะไรวะเนี่ย โอ้โหเดินผ่านไปกี่ประตูเฮ้ย ตกใจหมดเลยเจ้ามดน้อย ของเต็มอีกแล้ว แบบตัวนี้ โอ้โห อุ้ยโอ้โหออกมาตรงนี้นี่เองผมขี้เกียจกลับเข้าไปเอาแล้วอะมันมีเศษมิ้นท์อยู่2อันนะแต่ช่างมัน <laughs> ขี้เกียจกลับเข้าไปแล้วโอ้โหในที่สุดเราก็ออกมาแล้วครับตรงนี้โอ้มันมาโผล่ตรงนี้ เฮ้ยมันมีทางออกอื่นนี่ป่าวะ มันต้องมีทางที่มันเป็นถ้ำมดดิ อันนี้ทางออกจากแลบ เดี๋ยวนะ มันต้องมีว่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคน มันต้องมีครับ เพราะมันมีถ้ำมดที่เชื่อมกับตรงกองขยะด้วยนะครับ อุ้ยโอ้โห ดีมากเลยที่ตัดสินใจกลับเข้ามา มีฟันทองซ่อนอยู่ทางขวาก็ไม่บอก นี่แน่ ขอบคุณครับ มองไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เราสำรวจแล้วข้างบน เราขึ้นไปเอาข้าวกล่อง แล้วก็ไปต่อทางนี้ก็จะเจออีกแลบหนึ่ง ซึ่งเป็นแลบที่ มีข้าวกล่องอยู่ใช่หรือไม่ มีเศษมิ้นท์ด้วย ถามนี้ไปก่อน อันนี้มดธรรมดาใช่ไหมโอเค นี่ไง เข้ามาที่แลบนี้ เข้าไปข้างในสุด ก็จะมีที่นอน มีข้าวกล่องอันนี้อยู่เก็บก่อนครับ ข้าวกล่อง เก็บแทนอะไรดีวะเนี่ย ผมทิ้งไอ้ที่ขุดขั้นหนึ่งไปแล้วกันนะ นี่เอาข้าวไข่เจียวมากินเดี๋ยว ค้นหาทางออกสักเท่าไหร่ หายังไม่เจอโอ้โหใครทันเพลงนี้บอกเลยโคตรแก่ด้วย <laughs> ดักแก่สุดๆโอเค จากแลบนี้นะครับ เราก็มาทางขวาก่อนลงมาทางขวา นะครับจากแลบที่มีห้องนอนนะครับเดินออกมาแล้วก็มาทางขวา เดินมาทางขวาปุ๊บเจอแยกขวาร้ายซ้ายดี ก็มาทางซ้าย มาทางซ้ายเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาทางซ้าย เดินขึ้นมาแล้วก็วนมาทางซ้ายนะครับ มาทางซ้ายแล้วก็ไปตามทาง ถ้าเกิดว่าเราอยากไปเจอแลบใหญ่ให้ไปทางขวานะครับ ขวามือชิดขวาไว้เดี๋ยวก็จะเจอนะครับแต่ว่าถ้าอยากเจอทางออก สู่กองขยะนะครับก็ให้มาทางซ้าย นะครับก็จะมาเจอเนี่ยโพรงนี้ที่เป็นมีไฟส่องถึงนะครับ แล้วก็เดินทะลุมาเรื่อยๆตามทาง เนี่ยทางมันก็จะแบบ เนี่ยเหมือนเป็นทางขึ้นไปแคบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็แค่ตามทางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเจอกับทางออกนี่ไง ฮ่าฮ่า เจอแล้วครับทางออกเรามาโผล่ที่กองขยะ ตรงนี้ เย่ ก็โอเคครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอพักไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะฮะเดี๋ยว EP หน้าเรามาสำรวจกองขยะกันต่อ <laughs> อีกแล้วนะครับ โดนลัดคิวไปนะ EP หน้าได้สำรวจกองขยะจริงๆสักที ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคเราลาประกันไปตรงนี้แล้วกันนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม โย่